เชียงใหม่มีค่ะ เชียงใหม่ มี มีมี เพิ่มฮอร์โมนผู้หญิงน่าจะเป็น ของที่ ขอบคุณนะคะคุณยายคนสวยไว้ไปทะเลกันนะพี่กวาง แมททะเลเรายังไม่ไปกันสักทีเลยนะ <laughs> หาเวลานอนก่อนสู่ <laughs> อยากสุไปทะเลค่ะลายดอกเฮาก็เลยแบบ กี่โมงแล้วอะ โอเค อีกแป๊บเดียวจะไป <laughs> เธออยู่ไหนอะปัจจุบันนะ กรุงเทพเหรอหรือต่างจังหวัดหนักเท่าไหร่ ตอนเนี้ยน้ำหนักของมีนแต่ละวันขึ้นขึ้นลงลงค่ะแล้วแต่ ว่าวันไหนกินเยอะกินน้อย มันแจ้งเตือนเลยอะพูดเรื่อง น้ำหนักหนุกเหรอ พูดเป็นภาษารู้แล้วกันนะ การเปิดเผยข้อมูลเชิงพาณิชย์ว่าแหละ แล้วการตลาดฉันว่า หน่อยว่ะ โดนจำกัดแล้ว เออพอดีแล้วเดี๋ยวจะไปพอดี ตอนนี้มีน อยู่ที่ บางวันก็ หกเจ็ดบางวันก็หกแปดค่ะ จุ๊บจุ๊บ วันนี้มีนเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนอะเป็นงานภายในหรอ มีใครรู้ป่ะ <laughs> แต่ละมือ กินไข่ อันนี้ด้วย คิดถึงจ้า งานภายในอ๋องานภายในจังหวัดอะไรอะ อยุธยาอ๋อโอเค งานภายในอยุธยาเหรอ แสดงว่าเล่นเร็วมากแน่ๆเลย เพราะว่ารถมารับไวมาก คิดถึงชลบุรีเช่นกันครับ คิดถึงกาญจนบุรีเช่นกันครับ หกแปดแล้วมันช่างต่างกัน อย่างของเรามันอาจจะบวกมันอาจจะ มันความสูงก็มีส่วนนะเธอ นึกออกปะ พอมันแบบ มันต้องเอาส่วนสูงอะไรหลายๆอย่างมาเวทกันอยู่เธอเออ มวลกระดูกอะไรเงี้ย เราอะกระดูกใหญ่มากนะเราเป็นคนแบบกระดูกใหญ่แบบโครงอะ เพราะว่าเรามันไซส์แบบ European อะ นึกออกปะเป็นแบบไซส์ฝรั่งอะไรเงี้ย ฮอร์โมนของ เอ่อ ที่ที่ไปรักษาอยู่ค่ะตอนนี้อาจจะ ยังบอกไม่ได้ค่ะใช่เพราะว่า หนึ่งคือเพิ่งเริ่มกินด้วย อืม เพิ่งเริ่มกินด้วย แล้วก็ แล้วก็รู้สึกว่า มินยัง ไม่มันดีสำหรับมีนแต่ก็ไม่รู้ว่าจะดีสำหรับคนอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีนเองก็ยังไม่ได้อยากไม่อยากจะ confirm อะไรเงี้ยค่ะอือฮึ สักเท่าไหร่อะไรเงี้ยอืม ดีกว่า เพราะว่า จริงๆแล้วอ่ะ การกินพวกฮอร์โมนหรือการกินอะไรพวกเนี้ยค่ะมันต้องปรึกษาแพทย์ด้วยอ่ะ ดีที่สุดเลยนะอย่าไปซื้อกินเองนะมันต้องเราต้องไปดูก่อนว่าร่างกายเราขาดจริงไหมขาดอะไรบ้าง อย่างแบบก่อนหน้านี้ ที่มินไม่ค่อยสบายนอนไม่ค่อยดีเป็นไมเกรนเป็นนี่นั่นนู่นเยอะๆอะไรเงี้ยมินก็คิดว่ามินเป็น คิดไปเองนะอืม <laughs> ว่า คิดว่าเป็นนั่นเป็นนี่ขาดนั่นขาดนี่แต่พอไปปรึกษาหมอจริงๆอ่ะมัน มันมีอะไรที่มันแบบแฝงอยู่อะไรเงี้ยนึกออกปะเออ อะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น ปรึกษาหมอดีกว่านะ ดีที่สุดเลย เจอกันนะมินตา มินตาพิมพ์สระอีให้หน่อยได้ไหมคนดี <laughs> วันที่สิบเจ็ดมกราคมงานเกษตรสุนานารีโอเคครับผมกลับไทยไปดูพอดีเลยเจอกันนะครับผมจากสวีเดนใช่ไหมมาเจอกันค่ะ อืม เล็บของมีนสี red wine ค่ะไวน์แดง วินิจฉัยเองด้วย Google เออจะเป็นอย่างนี้แล้วแล้ววินิจฉัยจาก Google ก็คือเป็นหนักนะ <laughs> นึกออกปะ เป็นหนัก เป็นแบบร้ายแรงอะ <laughs> อย่าไปวินิจฉัยเองค่ะ หาหมอให้เขาวินิจฉัยดีที่สุด เออยังมีแบบขาดธาตุเหล็กขาดซิงค์ขาดอะไรก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยเออก็เติมเติมอะไรก็ว่ากันไป อืม ทำเลยค่ะเล็บอะ อยากทำอะไรทำเลยค่ะ ทุกอย่างในชีวิตอะ ทำไปเลยไม่ชอบมันเปลี่ยนได้ อืม บางคนบอกว่า หนูเห็นเขาทาเล็บแดงหนูอยากทาแต่หนูกลัวมือดำ ก็ไม่เป็นไรมันไม่ได้ดำทั้งชีวิต นึกออกปะสมมติว่า สมมุติทาออกมาแล้วมัน เราส่วนตัวเราไม่ชอบจริงๆเอาส่วนตัวเรานะไม่ต้องเอาคนอื่นทักนะมันไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตเรา ส่วนตัวเราไม่ชอบจริงๆรู้สึกอุ้ยมือมันดำอะไม่เป็นไรเดี๋ยวเล็บมันก็ยาวออก หรือถ้ามีงบหน่อยก็ไปล้างออกทาสีใหม่แค่นั้นเลยค่ะ อืม แบบ สนุกสนุกค่ะใช้ชีวิตให้มันแบบว่าลองทำไปเถอะมันจะได้แบบมีความสุข ปีใหม่มีงานที่นครสวรรค์ไหมคะเจอเจอที่สงกรานต์น่ารักมาก นครสวรรค์เนี่ย นครสวรรค์เนี่ยสงกรานต์เนี่ยเป็นปีที่มินเสียงแหบบนเวทีใช่ป่ะ สุดๆเชียงใหม่เนี่ยมินมีไปนะเดือนเนี้ยเดือนนี้มีไปเชียงใหม่อยู่นะ ใช่มินพูดถูกใช่เหมือนอันนี้เหมือนกัน เหมือนเวลา เวลาคน มาทักมีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนมาทักมีนว่าแบบ ตัวใหญ่หุ่นนี้ต้องใส่สีดำเท่านั้นอะไรเงี้ย ต้องใส่สีดำ ทำไมถึงแบบ ทำไมถึงใส่แบบนั้นแบบนี้แบบนี้แบบนั้นอะไรเงี้ยมินก็เลยแบบรู้สึกว่าแต่มินก็คือเราไม่ได้มีจังหวะหรือไม่ได้มีโอกาสจะมานั่งอธิบายทุกๆคนหรือ อ่า มีเวลามานั่งอธิบายบ่อยขนาดนั้นนะคะ มีนอะสำหรับมีนนะมีนคิดว่า ถ้าเราจะมานั่งแต่งแต่ชุดดำ ใส่แต่สีดำพลางอยู่ว่าโหมันจะไปสนุกอะไรวะชีวิตเกิดมานึกออกปะ อืม แต่คือยังดีที่มิน เป็นคน จิตแข็งอะหมายถึงว่าแบบ ไม่ค่อยไม่ค่อยไหวเอนกับไหวเอนหรือ ไหวเอนกับความคิด ของคนข้างนอกรอบข้างแบบสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะมินก็เลยแบบเออแต่งแต่งตามความสุขตามเสียงหัวใจของเราอะไรเงี้ยค่ะอืม วันนี้สวยก็ดีวันนี้ไม่สวยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีให้แต่งใหม่นึกออกปะ เพียงแต่ว่า แต่งให้มันสนุกสนานไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าบางคนน่ะที่เขาไม่ได้มีความมั่นใจในตัวเองแล้วเขาไปเจอคนทักแบบเนี้ยมันก็จะ มันก็จะกลายเป็นว่าเขาก็จะไม่กล้าแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยอืมทีนี้มินก็เลยจะบอกว่า แต่งไปเถอะค่ะไม่เป็นไร มันไม่จำเป็นหรอกว่าหุ่นแบบนี้ต้องใส่แบบนั้นหุ่นแบบนั้นต้องใส่แบบนี้ใส่ไปค่ะ อืม เป็นตัวของตัวเองนะคะอย่าไปสนใจโอ้มีน ผ่าน ผ่านมาถึงวันนี้ได้ค่ะมีนแบบ สบายมากค่ะมีนใช้ชีวิตสนุกขึ้นเยอะมาก หมวกน่ารักมากครับไม่ใช่หมวกมันเป็นที่คาดผมนะไปแล้วนะทุกคน อืมอ่ะ ข้าวก็กินได้ประมาณเนี้ย เพราะว่า ก่อนร้องเพลงอะมินไม่ค่อย อยากกินเยอะเท่าไหร่ค่ะเพราะว่า เวลาไป perform แบบเวลาไปขึ้นเวทีอ่ะ มันจะแน่นท้อง มินตาไม่ได้ดูอ้วนนะหุ่นในฝันก็ ก็บางวันค่ะ <laughs> บาง บางช่วง บางช่วงที่อย่างผู้หญิงใช่ปะชะนีอ่ะจะเป็นแบบวันนั้นของเดือนก็จะเป็นแบบตัวบวมๆอะไรเงี้ยอืมก็แล้วแต่วันนะคะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะที่แบบว่า บางวันก็จะมีแบบวันที่ผอมเหลือเกินฉันหุ่นดีมากลีนสุดๆอะไรเงี้ย กับบางวันที่แบบว่า โอ๊ยบวมมาจากไหนวะอะไรเงี้ย อะไรค่ะก็สลับสลับกันไป สลับสลับกันไปฮะ เป็นเรื่องปกติของผู้หญิงอะไม่ไม่ใช่แค่มีนะคะแบบอันนี้พูดให้ ผู้หญิงทุกๆคนเข้าใจในร่างกายตัวเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะว่า ว่ามันเป็นมันเกิดขึ้นอุ๊ยพอเราจะไปแล้วการจำกัดมันหมดเวลาแล้วอะ นั่นแหละค่ะแบบว่าผู้หญิงทุก ผู้หญิงทุกคนอาจจะไม่ทุกคนก็ได้เนาะบางบางคนบางร่างกายของบางคนก็อาจจะไม่เป็นอะไรเงี้ยค่ะอืมแต่ว่ามันก็จะมีตรงนี้อยู่ในร่างกายของผู้หญิงอะไรแบบนี้ นั่นแหละจ้า สู้ๆนะ เมื่อวันก่อนพี่มินกินยำแหนมข้าวสรุปวันต่อมาอ่ะ เป็น เราก็กินสองวันติดต่อกันละยำแหนมอะยำแหนมกินสองวันติดต่อกัน อยากให้ฟังเพลงเต็มแล้ว ชอบเพลงนี้มาก คือเราอะ เราอะ นึกไปนึกมาคือเรายังไม่เคยมีเพลงที่เป็นแบบเพลงรักเพลงรักที่เป็นแบบเพลงรักจริงๆอะแบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย อืม จนมีเพลงนี้ขึ้นมา แล้วเราก็รู้สึกว่าโอ๊ย น่ารักจังเลยอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า อยาก รีบปล่อยแล้ว แต่ต้องรอนะจ๊ะ วันที่สิบสอง นะจ๊ะ รอฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ชุด ยีนเนาะ ดีไซน์สไตลิสต์เขาหามาให้อะสิ น้องฟุกฟิกอะ โอ้เกิดวันดีมากนะคะเนี่ยสิบสองสิบสอง กี่โมงแล้ว อ๋อพาไปดูวิตามินไหมดูวิตามินที่มินกินไหม มันต้องกินหลังกินข้าวพอดี อืม กินข้าวอีกสักหน่อยดีกว่าเดี๋ยวมันจะไม่มีแรงร้องเพลง อันนี้อร่อยมากอ่ะมินชอบชอบ มีไหมอ่ะอ้าวไม่มีใครในไลฟ์เลย ไม่มีใครในไลฟ์เลย ไม่มีใครตอบในไลฟ์เลยเข้าไปแล้วเหรอมินไปนะถ้างั้นอะ หรือไง หรือเราไม่เห็นเองหรือไง อ๋อโอเค แต่มินอะไม่กินอันนี้นะ มินไม่กิน มะระหมายถึงว่า มะระที่ต้มค่ะ แต่กินมะระสดๆแต่กินสักหน่อยดีกว่า ไม่ออก ไป กินวิตามินกันดีกว่า โซฟามีร่องรอยอารยะ ของลูกชาย อืม กินแซบมีแต่คนบอกว่ากินแซบ จะไปทำรายการกินแล้วนะ โอเค ไม่รู้มันจะโชว์ได้เปล่า TikTok เขาจะ แลนบูนหรือเปล่า ตื่นมาอันแรกค่ะก็จะกินอันนี้ ชวิงชวิงชวิงก่อน ไม่ใช่อะไรมากมายเป็น เป็นอันเฉพาะค่ะ เพราะว่ามีนเป็นคนที่มีแบคทีเรียในท้องเยอะมีนก็เลยต้องกินอันนี้ อันนี้ก็ต้องกินโดยที่มีหมอวินิจฉัยนะจ๊ะ ต้องกินก่อน ตื่นมากินเลย คิดว่า ไอ้พวกทุกอย่างเหล่านี้มันมันทำให้ลำไส้เราเคลียร์นึกออกปะมันเลยแบบว่าพออะไรต่างๆมันดูดซึมมันเคลียร์มันเลยไม่มีสารอะไรที่มันไม่ดีมันเลยทำให้แบบ หน้าเนออะไรมันดีอะไรเงี้ย ถัดมา หนึ่ง ที่อยู่ในถุงนี้ก็คือต้องแช่ตู้เย็นต้องเย็น สอง ที่เย็นต้องกินที่ที่ต้องกินเย็นๆมีแค่สองตัวค่ะสาม นี่ยังไม่ใหญ่จ้าเดี๋ยวเม็ดใหญ่มี เราดู สี่ นี่จ้ะ ห้า นี่จ้ะ อันนี้เม็ดยาปกติ นี่ปกตินะ นี่จ้ะ นี่จ้ะปกติ Brain Booster หก น่ะ หลังอาหารมีหกเม็ดค่ะ ตื่นเช้ามากินอันนี้ลำไส้ กินข้าวเสร็จปุ๊บกินหกเม็ดนี้ ก่อนนอนกินนี้ฮอร์โมน เป็นเม็ดแบบนี้ วิตามินครับผม ทุกคนเชื่อป่ะว่ามินกินยาทั้งหมดหกเม็ดเนี้ยทีเดียวได้ เป็นคนกินยาเก่งมาก โชว์ แอคแอคโชว์แอคสักหน่อย กินได้จริงๆดูดิ ไม่ขมนะมันไม่ขมคอนะ ด้วยความมันเป็นวิตามินค่ะวิต วตมมันไม่ขม แต่ถ้ามันเป็นยาขมลาอยู่มันขม เก่งค่ะเป็นคนเก่งอยู่แล้ว เป็นคนอะ เก่งมากจะไม่ทำหรอก ทำค่ะ เราจะมาพูดเฉยๆไม่ได้เราเป็นคน อยากให้เขาว่าได้ หกเม็ด นะ เก่งปะ แล้วทำไมต้องมาเก่งในเรื่องอะไรเงี้ยเนาะ สงสัยไหม ทุกคนแบบสงสัยไหมว่าเอ้ยทำไมมินตาเขาอยากจะมาเก่งอะไรเรื่องนี้อย่างเงี้ย <laughs> อยากดิเป็นคนอยากเก่งทุกเรื่อง เราอยากเก่งให้พวกเธอได้ทุกเรื่อง เลิศเลิศ ปังปัง ข้าวก็โอเคกินเยอะอยู่ คอนเสิร์ตเชียงใหม่ นะจ๊ะ นะจ๊ะ ไม่ได้ยินฟังไม่ทันหรอก มาส่งกำลังใจให้ค่ะ <coughs> ขอบคุณค่ะ ไปแล้วจะไปแล้ว อีกแป๊บเดียวเอง แต่อยากปล่อยแล้ว เตะบอลหญ้าเทียมก่อนเด้อครับผม ครับผมอ้ายครับผม โอเคครับผม สู้ๆครับ ไปดีฟ้า บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีค่ะ คิดถึงคนนี้จังจากทางใต้มาเจอกันนะจ๊ะ